เจริญพร อาตมาภาพพระมหาทรงสดศิลวัฒนเมธีหรือว่าพระอาจารย์มหาเกี่ยว ปัจจุบันนี้กะประจำอยู่ที่วัดโคเขตตารามตำบลนางงัวอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี การที่ได้เข้ามาบวชในทางพระพุทธศาสนา บวชที่แรกก็หวังว่าอยากจะมาศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้จบว่าจะเป็นแผนกสามัญศึกษาแนมมอต้นฮอดมอปลายเพิ่นก็มีสถานีวิทยุก็เลยได้มีโอกาส ไปเข้ารายการมีรายการหนึ่งเป็นรายการสืบสาน วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรือว่าเป็นการเทศน์อีสานก็เลยเทศแลออกรายการสถานีวิทยุเพิ่นก็เลยว่าคือก็เลยก็เลยล่องเบิง ก็เลยเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้ได้ออกมาเป็นนักเทศน์ก็บ่คิดว่าฝันว่าสิบ่ได้มานั่งบนธรรมาสน์มือถือไม้สายตาเหลียวเบิ่งญาติโยมเวลาแสดงธรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี พระมหาเองนี่เป็นลูกชายคนสุดท้อง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ ตะกี้ตะกอนก็อยู่บ้านผาแดงตำบลนางง่วอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องร่วมกันอยู่สองคนมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็พระมหาเป็นคนสุดท้องซึ่งแม่ก็เพิ่นก็ได้เสียไปแล้ว ช่วงที่เป็นเด็กน้อยก่อนที่ยังบ่ทันได้บวชตอนนั้นก็พ่อกับแม่ก็พาเฮ็ดอาชีพเกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาเช้ากินค่ำคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ด้วยความทุกข์ความยากก็เลยมาอาศัย ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสเข้ามาบวชศึกษาเล่าเรียน ในทางพระพุทธศาสนาอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนบวชนี่นั่นแม่ก็แม่ยังยั่งอยู่เด้ นะครับแม่ของพระมหาก็ยังยังอยู่พ่อก็ยังยังอยู่แต่ว่าบัดนี้พ่อ ก่อนสิได้บวชพระจังสิล่ะแม่ก็มาเสียไปย้อนโรคหัวใจแม่ก็เลยมาเสียไปก็เลยยังแต่พอ ก็ได้ อยู่กับพ่อมาจนถึงทุกมื้อนี้แต่ว่าพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านส่วนพระมหานี่ก็อยู่วัดพี่สาวเพิ่นก็ไปประกอบอาอาชีพกับครอบครัวของเพิ่นอีกแต่ว่าเพิ่นก็ยังคอยดูแลครอบครัวด้วยดีเสมอ ตอนที่ยังบ่ทันได้บวชช่วงเป็นเด็กน้อย แต่กิจกรคนอีสานบ้านเฮานี่ เวลาฮอดยามบุญเทศกาลบ่จะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตจากหมู่บ้านต่างๆจังสิเพิ่นก็สิมีการเขาเรียกว่าออกแพร่บุญรถฝังลูกนิมิตจังสิสิแล่นแพร่บุญนำบ้าน สมัยนั้นก็สิเป็นช่วงสิบห้าปีขึ้นหลังก็สิ พี่น้องเฮาก็จะคิดสภาพออกเนาะเวลาพี่น้องเฮามาแผ่บุญน้ำบ้านเฮาก็สิเตรียมข้าวสารเตรียมเงินเศร้าหนึ่งดอกไม้คู่หนึ่งไปร่วมทำบุญน้ำเปิ้นเปิ้นก็ให้คำอวยพรแรงจูงใจก็ได้ฟังจากเทศน์แลอวยพรนี่แหละพี่น้อง ความปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยถึงได้บวชมาจนถึงปัจจุบันนี้ผลงานเทศที่เคยเทศนำกันไว้ตอนที่พระมหายังเป็นเณรในช่วงนั้นนะครับก็เทศในเรื่องบ่จะเป็นก้องเขาน้อยขาแม่ ก้องเขาน้อยขาแม่ปัตตาจารา นิทานสองเรื่องนี้บันทึกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับท่านพระอาจารย์สำรอง อติตธรรมโมแล้วก็ท่านพระอาจารย์สดใสกุศลจิตโตอยู่ที่อำเภอกระนวนแล้วก็พระมหาเองตอนนั้นบันทึกอยู่ที่วัดถ้ำผาแซง ถือว่าการต้อนรับได้ดีเลยล่ะญาติโยม บันทึกภายในปีแรกยอดวิวขึ้นอยู่ประมาณแปดแสนวิวแปดแสนวิวถือว่า เวลาไปไสมาไสจังสินะญาติโยมก็คุ้นเคยคุ้นชินกับการฟังเทศเวลาไปไสมาไสจังสีไปเทศบ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดจังสีเนาะพี่น้องเนาะ โยมมันก็สิทางไทยถามโอ้อันนี้แม่นอาจารย์มหาเกี่ยวบ่ผู้จัดรายการสถานีวิทยุแน่ผู้เทศแหล่เรื่องกองเขาน้อยกับท่านพระอาจารย์สำรองแน่กับอาจารย์สดใสแน่หลายๆครูบาอาจารย์ แม่นบ่ก็ได้ตอบเพิ่นก็ถือว่าดีอกดีใจได้พี่น้องมีญาติโยมรู้จักหลายมีญาติโยมเห็นหลายก็ถือว่าดีอกดีใจพอสมควรอยู่ การที่ได้แสดงธรรมอยู่หน้าธรรมาสน์บ่ว่าจะเป็นเทศแหล่หรือว่าเทศอานิสงส์ธรรมมาให้ญาติโยมฟังก็ดีในหลายหน้าที่ที่พระมหาได้รับกะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องลีลาวดีจังสิก็รับหน้าที่เป็นพระเอกเป็นเลวตะบางเทื่อก็เป็นพ่อใหญ่พันธุมะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องกองขอน้อยก็เป็นเสี่ยงบุญตาในเรื่อง เรื่องปัตตาจาราก็เรียนเป็น พ่อเศรษฐีในเรื่องจังสิก็ถือว่าแต่แรกก็ตื่นเต้นเด้ตื่นเต้นย่านเฮ็ดหน้าที่บ่เต็มร้อยปานใดแต่ว่า ด้วยใจรักในการที่เฮาเราเรียนมาแล้วได้ท่องก่อนมาแล้วต้องสู้ถามว่าดีใจบ่ดีใจแล้วก็ได้รับโอกาสจากครูบาอาจารย์ให้ได้รับบทแสดงในละครนั้นๆในช่วงเวลาหยุดงานเทศจังสี่งานประจำของพระมหาเนาะอยู่วัดโคเขตารามนี่ก็ก็สิเป็นไฟเทคนิคไฟตัดต่อ ไฟผลิตรายการ บ่จะเป็นทางสถานีวิทยุจังสี่ก็เป็นพระมหานี่เป็นผู้ บริหารเกี่ยวกับการผลิตรายการให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังทั่วโลกแล้วก็รับฟังนำกันทางรายการสถานีวิทยุ แล้วก็ออกจากนั้นก็สิเป็นการบิณฑบาตทำวัดสวดมนต์กวดวิหารลานเจดีย์ทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าเป็น กิจวัตรของพระสงฆ์ข้าเจ้าพระภิกษุสามเณรอยู่ในวัดเพิ่นก็เฮ็ดซอยๆกันอันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเวลาว่างเนี่ยก็สิเป็นช่วง ตัดต่อคลิปลงให้ญาติโยมได้เบิ่งแล้วก็มีการท่องกรเทศคือจังมืออื่นสิไปเทศเรื่องใดจังสิกมื้อนี้ก็ต้องเตรียมละพี่น้อง เตรียมกรเทศท่องกรเทศอ่านให้ได้กับปากนะเมื่อท่องเมื่ออ่านได้แล้วก็มีความมั่นใจ ก็ได้นำเผยแพร่ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังการที่ได้เข้ามาสืบทอดและสืบสาน มรดกอีสานบ้านเฮาก็คือการเทศน์แหล่อีสานนี่แหละพี่น้องจุดเริ่มต้นที่แรกเนาะ ที่ได้เข้ามาสู่วัฒนธรรมเสียงทองกะ โดยมีท่านพระอาจารย์สมชายท่านพระอาจารย์สดใสท่านอาจารย์สำรอง เพิ่นให้การแนะนำไปหาครูบาอาจารย์เด้อเคยเทศเคยท่องเคยอ่านหนังสือเทศนำเพิ่นมาเพิ่นก็เลยแนะนำว่า ตะกี้ตะกอนสำนักเทศวัฒนธรรมนี่เป็นสำนักเทศที่มีชื่อเสียงโด่งดังในภาคอีสานโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดใสใหญ่เตชะทะโลอยู่ที่บ้านดอนโบมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนี่ผู้เพิ่นก่อตั้งวัฒนธรรมเสียงทองเพิ่นกเทศไว้ตั้งแต่ผลงานลีลาวดี กับหลวงพ่อทองม้วน กับหลวงพ่อพดุงญาติโยมอาจจะเคยฟังผลงานเทศเพิ่นนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเพิ่นเทศกับอาจารย์สุเพียรกับหลวงพ่อสมเด็จกันในเรื่องหาบสร้างซาแมว หลังจากนั้น ครูบาอาจารย์เฮาก็แนะนำให้ไปพ่อหลวงพ่อสดใสใหญ่โดยการหลวงพ่อสดใสใหญ่นี่เพิ่นก็เห็นแววพระมหานี่เป็น นักเทศรุ่นใหม่ เป็นที่นำสื่อโซเชียลสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับชมรับฟังเพิ่นก็เลยว่าล่ะตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปให้เจ้านี่สืบสาน วัฒนธรรมเสียงทองแล้วก็สืบทอด รวบรวมครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเรียงนามโด่งดังเข้ามาร่วมอยู่วัฒนธรรมเสียงทองเด้อแล้วก็เผยแพร่ส่วนเพิ่นบันทึกเทศต่อๆไปบ่อยากให้มันห่างหายใจบ่อยากให้มันห่างหายไปจากภาคอีสานจังซี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นโอกาสดีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มอบวัฒนธรรมให้พระมหาเป็นผู้สืบสานและสืบทอดเดินต่อไปการที่ได้รับโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเองกะจะรับธรรมโดยเต็มที่ โดยเต็มที่ที่ ร่างกายเจ้าของที่จะเฮ็ดไหวแต่ถามว่าเฮ็ดซุมื้อนี้ ดีบ่ก็บ่รู้ว่าดีเท่าใดแต่ว่า กับผลตอบรับจากพี่น้องแฟนคลับญาติโยมทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายที่ติดตามทางเพจแน่ ทาง YouTube แน่ทางเฟซแน่จังซี่กะผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากกำลังใจให้เป็นกำลังใจส่งกำลังใจพระมหาในการตัดต่อคลิปในเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าฝ่าเอ๋ยน้อเพิ่นว่าฝ่าห้องหาว อย่าเผลอเอา ว่าตัวเด็ดบางที่แนวน้ำเพชรอาจสิปลอมบ่มีค่า เป็นมหาเศรษฐีถ้าบ่มีกุศลคำบ่ทำท่านขันแจกใจ บุญกุศลบอกว่าไว้อย่าหวังท่อนสิสุมเย็น นายามแหงมีบ่วิ่งเต้นบัดเบิดทาคะนิ่งหวนใจเลี้ล้วนขาดหลักการ อ่านบ่เห็นคือความเบา